คนละครึ่ง plus เนี่ยก็ต้องรอรัฐบาลใหม่ได้เมื่อไหร่นะครับแต่ว่าอันนี้ก็เป็นหนึ่งในนโยบายที่สำคัญก็วันนี้มีเวลาก็จะพยายามจะออกแบบครั้งที่แล้วคนละครึ่ง plus เนี่ยมีเวลาไม่ถึงเดือนในการขับเคลื่อนเริ่ม ทำงาน30กันยายนปีที่แล้วคนละครึ่ง plus ออกได้วันที่29ตุลาคม นะครับแต่วันนี้เนี่ย ผมก็จะเตรียมพร้อมไว้ทุกอย่าง พอรัฐบาลเรียบร้อยเราจะได้สามารถขับเคลื่อนได้เร็วนะครับก็ตั้งใจว่าจะช่วยขับเคลื่อนแต่ก็อยากจะเน้นในเรื่องของการพัฒนาทักษะด้วยถ้า ตั้งรัฐบาลได้เร็วนะครับก็คงต้องใช้งบกลางในปีนี้
งบกลางปี 6 6 6 6 9
ที่ปีนี้ ปี 69ครับแต่ว่าก็ถ้าช้าก็อาจจะต้องไปขยับไปปี70ด้วยหรืออาจจะต้องมี2ขยับอันนี้ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ทางการเมืองแต่มีแน่
9
อันนี้คงต้องรอให้มีรัฐบาลเรียบร้อยนะครับเพราะว่าอันนี้เป็นนโยบายใหม่ แต่สิ่งหนึ่งที่ใช้โอกาสช่วงนี้ความต่อเนื่องเนี่ยเราก็ในช่วงที่ผ่านมาการที่ผมลงพื้นที่ได้เจอกับคนเนี่ยเราได้ เห็นจุดต่างๆที่เราสามารถพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น โดยเฉพาะในเรื่องของทักษะ ต้องบอกว่าคนละครึ่ง plus คราวที่แล้วเนี่ยเราได้เพิ่มทักษะให้ชาวบ้านที่ขายของได้ไปเป็นตัวอย่างประมาณ 100,000 รายที่เขาสามารถได้รายได้เพิ่มขึ้นอย่างโดยเฉลี่ยเคยขายได้ 10,000 ก็มาขายได้ 50,000 ประมาณ 5 เท่าวันนี้จะทำให้การพัฒนาทักษะตรงนี้ผ่านโครงการคนละครึ่ง plus ให้มันขยายวงกว้างได้อย่างไรก็คงยังมีเวลาระหว่างที่รัฐบาล ที่ รอให้ชัดเจนก่อนนะครับว่าจะเป็นอย่างไรแต่ว่าผมคิดว่าทำได้ เรื่องนโยบายต้องเรียนว่านโยบายเศรษฐกิจก็ที่สำคัญก็คือเน้นความต่อเนื่อง นะครับ ในช่วง 4 เดือนที่ผ่านมา นโยบายที่เรา เน้นคือ Quick Big Win วันนี้คง อาจจะไม่จำเป็นต้อง Quick แล้วเราต้อง Big Win ให้กับเศรษฐกิจไทย นโยบายที่พวกเราได้ทำกันมาเนี่ยเราก็เอามาต่อยอดนะครับคือเราต้อง กระตุ้นสั้นวันนี้เศรษฐกิจไทยเราก็ต้องการการกระตุ้นให้ฟื้นตัว แล้วก็ได้ผลยาวคือการปรับโครงสร้างเศรษฐกิจ และเราต้องเน้นการกระจายตัวก็คือให้รายได้ของประเทศได้ดีขึ้นแล้วมันกระจายไปสู่ผู้คนต่างๆนะครับทั้งในระดับมนุษย์เงินเดือนทั้งในระดับของ SME ทั้งในระดับชุมชน นะครับทั้งในระดับของธุรกิจเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็คือจะเห็นความต่อเนื่องของนโยบายนะครับและสุดท้ายก็คือเรื่องการลงทุนซึ่งจะเป็นหัวใจสำคัญในการยกระดับให้ศักยภาพเศรษฐกิจไทยดีขึ้น หัวใจสำคัญเนี่ยที่ผมคิดว่าวันนี้เนี่ยทุกคนเห็นครับว่าประเทศไทยเราจำเป็นต้องยกระดับ ผมคิดว่านโยบายที่เราได้วางรากฐานในช่วง 4 เดือนมาคงมาขยายผลต่อ และปีนี้ เราคงต้องเน้นในเรื่องของการลงทุน ผมตั้งใจให้เป็นปีแห่งการลงทุนโดยเฉพาะการลงทุนที่จะมาช่วยยกระดับการลงทุนทั้งในคนทรัพยากรมนุษย์ และการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐาน เราจำเป็นจะต้องยกระดับประเทศไทยนะครับ อย่างที่ทุกคนทราบกันดีอยู่แล้ว ยกระดับไม่ให้คนเป็นคนป่วยแห่งเอเชีย เราต้องสร้างความแข็งแกร่ง ซึ่งแน่นอนครับต้องอาศัยระยะเวลา ซึ่งผมคิดว่านโยบายที่เตรียมไว้พร้อม และเราทำต่อเนื่องก็คิดว่าด้วยความร่วมมือของทุกฝ่ายเนี่ยผมเชื่อว่าเราจะช่วยกันทำให้เศรษฐกิจไทยเรากลับมาเป็นคนที่แข็งแกร่งได้ในเวทีโลก การลงทุนโดยเฉพาะของผ่าน BOI เราจะทำต่อเนื่อง การลงทุน 480,000 ล้านที่รอการลงทุนอยู่ที่เราไม่ต้องใช้เงินเพิ่มเลย เราเพียงแต่ปลดล็อก BOI Fast Pass วันนี้เมื่อเช้าก็ได้คุยกับท่านเลขา BOI ว่าตอนนี้หลังการเลือกตั้งแล้ว นโยบายเราน่าจะมาขับเคลื่อนต่อ เพราะอันนี้เป็นนโยบายเดิม BOI Fast Pass จะช่วยทำให้เงิน 480,000 ล้านเนี่ยมันเข้าลงระบบเศรษฐกิจในปีนี้จะทยอยเข้ามา โดยไม่ต้องใช้เงินสักบาทเดียว นี่คือการปลดล็อกกฎกติกาโดยไม่ต้องใช้เงิน ซึ่งผมเชื่อว่ามันจะเป็นการโชว์ให้ศักยภาพนักลงทุนมั่นใจนะครับ และสุดท้ายก็คือการยกระดับภาคบริการของไทย ภาคบริการก็คือในเรื่องไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเหมือนสินค้าเกษตรเราต้องยกระดับให้พรีเมียมมากขึ้น การท่องเที่ยวเราก็ต้องยกระดับให้มันมีระดับพรีเมียมมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็น เรื่อง wellness นะครับที่เป็น ต้องบอกการท่องเที่ยวสมัยใหม่ที่ผมคิดว่ามูลค่าสูง